ช่วงสุดท้ายของสวัสดีอาเซียนพลัสนะคะว่ากันด้วยเรื่องของเกมสุดฮิตค่ะ เอาคุณกระแตคุณมินทำอะไรคะนี่ไง
ดิฉันกำลังทำเพื่อชาติกันอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ บอกแล้วว่าเนี่ยสุดฮิตจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมากดกันแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชม
คุณมินก็กดคุณกระแตก็กดกดกันรัวๆแบบนี้
นี่
กดปากแมวตัวนี้เพื่อชิงชัย
ถามว่าเพื่ออะไรก่อนเพื่ออะไร
เพื่อเพื่อให้ประเทศของเราอยู่ในอันดับหนึ่งไงใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนี่มันเป็นเรื่องระดับประเทศเลยนะคะเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีกระแสของไอ้เจ้า
เออ
POP CAT เนี่ยเกิดขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยก็เคยไปสัมผัสอันดับหนึ่งด้วย แต่สลับไปมากับหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนเหมือนกัน ทีนี้วันนี้เนี่ยก็เลยพาคุณผู้ชมไปจับกระแสเกมฮิตเกมนี้ POP CAT มีที่มาที่ไปยังไง ใครอยู่เบื้องหลังแล้วทำไมถึงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกขนาดนี้ ไปติดตามจากรายงานพิเศษนี้เลยค่ะ
วันนี้คุณกด POP CAT แล้วหรือยังเอ่ย จู่ๆเกมง่ายๆที่ดีไซน์ให้ทุกคนเล่นได้ เพียงใช้นิ้วกดไปที่ปากของเจ้าแมวน้อย ให้ได้มากครั้งที่สุด เพื่อสะสมจำนวนสูงสุดเอาไว้ ด้วยความท้าทายเพื่อรักษาแชมป์อันดับหนึ่ง ก็กลายเป็นเกมที่ผู้คนทั่วโลก พร้อมใจกันเล่น โดยไม่ได้นัดหมาย ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ ไม่มีใครไม่รู้จักเกม POP CAT เรียกได้ว่าในทุกวันต้องมีคนไปแวะเล่น โดยวิธีการเล่นง่ายๆ ที่แค่ใช้นิ้วกดไปที่เจ้าแมวน้อยให้ได้ไวที่สุด เพื่อให้มีตัวเลขการกดสูงสุด ความท้าทายที่ทำให้เกมนี้ทำให้ทุกคนต้องมากดเล่นเกม ก็เพราะว่าตัวเลขที่ปรากฏการคลิกแบบเรียลไทม์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้คนจากแต่ละประเทศกดเจ้าแมวน้อยไปกี่ครั้งแล้ว และถ้าถามว่าใครครองแชมป์สูงสุด ตอบไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะตัวเลขการกดวิ่งไวมาก ห้ามหันกันเป็นวินาทีต่อวินาทีเลยทีเดียว ซึ่งแชมป์สูงสุดตอนนี้ สลับกันอยู่ระหว่างประเทศไทยและไต้หวัน สลับกันไปมาอย่างไม่มีใครยอมใครจริงๆค่ะ ในอันดับตอนนี้มีประเทศทั่วโลกติดอยู่ทั้งหมด สองร้อยสิบแปด ประเทศ ขณะเดียวกันประเทศในอาเซียนก็ไปติดอันดับอยู่ใน POP CAT กันทั่วหน้า ทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฮ่องกง ลาว เวียดนาม กัมพูชา สิงคโปร์ บรูไน เมียนมา ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ จีน ไม่เว้นแม้แต่เกาหลีเหนือก็ยังมีจำนวนคลิกมาโผล่ในชาร์ตด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ worldwide กว้างขวาง เล่นกันไปแทบทุกทั่วทุกมุมโลก ที่น่าจับตาก็คือว่า จากนี้ไปผู้คนยังจะตื่นตาตื่นใจกับเกมนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน ทีนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเกมสุดฮิตนี้ว่า POP CAT เกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครอยู่เบื้องหลัง และทำไมถึงได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้ค่ะ เริ่มจากตัวเกมที่เป็นภาพที่จดจำของผู้คน จากตัวเจ้าแมวน้อยสีขาวแต้มสีน้ำตาลส้ม วัยสามขวบกว่า นั่งทำหน้าตาตั้งใจมองแมลงอยู่ที่บนกำแพง เจ้าแมวตัวนี้มีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ เจ้าของหนุ่มชาวอเมริกัน แชร์คลิปที่ตัวเองถ่ายนี้ ลงใน account Twitter ที่มีชื่อว่า แอท ซาเวีย บี เอฟ บี ความยาวของคลิปเพียงแค่ สี่สิบห้า วินาทีสั้นๆ ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปีที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ยอดวิวกำลังทะยานเข้าสู่หลักล้าน แต่จุดที่ทำให้ผู้คนรู้จักเจ้าโอ๊ตมิลมาจากเพื่อนของเจ้าของแมวค่ะ ที่นำภาพเจ้าโอ๊ตมิลไปตัดต่อเป็นมีมเจ้าเหมียวอ้าปากกว้างๆ ลงใน Reddit แพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังของอเมริกา จากนั้นผู้คนต่างชื่นชมและพากันแชร์มีมนี้ จนเป็นที่รู้จักไปในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ เจ้าโอ๊ตมิลเลยมีแฟนคลับไปแทบทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ POP CAT เป็นเกมมีมที่สร้างจากกลุ่มเพื่อน สาม คนนั่นก็คือเอ็ด จอช และเฟรดดี้ นักศึกษาสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ พวกเขาทั้งสามนำมีมของโอ๊ตมิลมาทำเป็นเกม โดยสร้างเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า popcat dot click เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีที่แล้วนั่นเอง ด้วยการนำมีมเจ้าเหมียวที่ถูกตัดทอนภาพให้เหลือเพียงแต่ สอง จังหวะ ก็คือใบหน้ายิ้มและอ้าปากเป็นรูปตัวโอ มาใช้เป็นตัวหลักของเกมค่ะ ทีนี้เรามาถอดรหัสกันค่ะว่า อะไรที่ทำให้ POP CAT ได้รับความสนใจและถูกพูดถึงมากมายขนาดนี้ ลักษณะเด่นของ POP CAT ก็คือความเรียบง่ายค่ะ ไม่ต้องโหลดอะไรทั้งสิ้น แค่กดเข้าไปเว็บไซต์ก็สามารถเล่นได้ทันที ดังนั้นเกมนี้จึงเข้าถึงผู้คนทุกเพศทุกวัยได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุก และทำให้ทุกคนอยากเล่น คงเป็นเพราะเกมนี้อาศัยความพยายามส่วนรวม เพราะมีการเก็บจำนวนการคลิกเป็นประเทศค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าประเทศไหนมีคนกดเยอะสุด ก็มีโอกาสติดอันดับสูงสุด และความเป็นธรรมชาติของผู้คน เมื่อคนส่วนใหญ่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็เกิดเป็นแรงผลักดัน ให้ทำอะไรด้วยกันเพื่อชัยชนะ จึงมีคนเปรียบเทียบเกมนี้ค่ะว่า ไม่ต่างจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก และไม่ต่างจากการแข่งขัน อีสปอร์ตระดับโลกเลยค่ะ แถมยัง Impact หรือว่ามีอิทธิพลกับผู้คนได้พอๆกันอีกด้วย นอกจากความท้าทายที่ปลายนิ้วของเกม POP CAT แล้ว อีกหนึ่งความท้าทายที่ต้องจับตากันต่อก็คือ กระแสความนิยมจะมีต่อเนื่องไปยาวนานแค่ไหน เรื่องนี้ผู้คิดค้นเกมจะปรับรูปแบบอย่างไรเพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้คนเอาไว้ให้ได้นานที่สุด พูดง่ายๆก็คือทำยังไงให้คนเล่นอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ล่าสุดหนึ่งในผู้สร้างเกมอย่างโจชัวเพิ่งจะเคลื่อนไหวว่าเขากำลังจะขายเครือข่ายของเกมนี้ เพื่อรองรับการใช้งานของผู้คนจำนวนมาก โดยต้องการใช้เงินมหาศาล ซึ่งที่เว็บไซต์ popcat dot click ก็เปิดช่องทางการรับบริจาคเอาไว้ด้วยนะคะ ใครอยากเล่นเกมนี้นานๆก็ไปสนับสนุนกันได้เลยค่ะเต็มที่ แต่เล่นเกมนี้แล้วอย่าลืมผ่อนคลายกันบ้างนะคะ เดี๋ยวนิ้วจะล็อกเอาได้นะ
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมความนิยมของเกม POP CAT ต้องดูต่อไปว่าจะฮิตต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า แต่หลังๆมานี่นี่ยังกดกันอยู่นะ มีอีกหลายเกมที่ผุดขึ้นมาเลียนแบบ
มันเป็น
POP CAT ด้วยเนาะใช่ไหมคะหลายคนน่าจะได้เห็นใช่เป็นหน้าคนอื่นก็มี
เป็นหน้าคนอื่นน่ะเหรอ <laughs> เป็นหน้าใคร
สัตว์อื่นก็มี
อ๋อ เป็นหน้าสัตว์
Pop Dog ก็มี
Pop Dog ก็มี แต่ดิฉันเห็นเป็นห่น้าบุคคลสำคัญนะแต่ว่าก็มีหลากหลายคุณผู้ชมค่ะ
ใช ก็มี <chuckles>
ก็สามารถไปเล่นกันได้ คือเอางี้ดีกว่าคนเบื่ออยู่บ้านอะแล้วพอมันเป็นอะไรที่เป็นการผนึกกำลังกันทั่วประเทศแบบนี้นะคะ
อ๋อจริงค่ะ
แล้วก็อย่างคู่แข่งคนสำคัญของเราก็คือไต้หวันใช่ไหมเหมือนกับว่า
ใช่ ผลัดกันสูสีมากอะ
เหมือนกับคืนนี้เราชนะแล้วใช่ป่ะ เราก็สบายใจไปนอน แล้วพอเช้ามาไต้หวันพลิกขึ้นมานำ
โดนแซง โดนแซง
ยอมไม่ได้ค่ะ
เออ รับไม่ได้ก็ลุกขึ้นมากดกันอีกนะคะ แต่ก็เอาเป็นว่ากดกันแต่พอดีระวังนิ้วล็อกกันด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ
พักเรื่องของการกดนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสัตว์น่ารักกันต่อเนื่องเลยค่ะ ไปดูกิจกรรมของอาสาสมัครที่อินโดนีเซียนะคะ ที่เขาออกมาช่วยเหลือค่ะ บรรดาสัตว์ที่เจ้าของติดโควิด แล้วไปรักษาทิ้งน้องไว้ที่บ้านอยู่ตัวเดียวนะ
อืม
ไม่รู้ทำไงนะคะ ไม่มีใครช่วยนี่แหละ กลุ่มนี้แหละเขาเลยออกไปช่วยนะคะ รวมไปถึงไปดูรวมมิตรความน่ารักของสัตว์รอบอาเซียนพลัสกันด้วย จะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูความประทับใจที่อินโดนีเซียกันก่อนค่ะ กับเรื่องราวที่กลุ่มอาสาสมัครเขาทำการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่ถูกทิ้งไว้ในบ้าน เนื่องจากเจ้าของติดโควิด และต้องเข้ารับการรักษาโดยที่ไม่ทันได้จัดการ หรือนำสัตว์ไปฝากใครเลี้ยงได้ทัน อย่างเจ้าหมาพิทบูตัวนี้ต้องอยู่ในบ้านตัวเดียว สอง วัน ไม่มีอาหารหรือแม้แต่น้ำดื่ม ขณะที่ทีมงานเข้าไปช่วยเหลือ นอกจากนี้ยังมีสัตว์เลี้ยงที่ประสบชะตากรรมแบบนี้อีกหลายร้อยตัวค่ะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์การระบาดในอินโดนีเซียรุนแรงมาก ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใกล้แตะ สี่ ล้านคน และมีคนเสียชีวิตไปแล้วจากโควิด สิบเก้า แสนกว่าคน โครงการ at ไนน์ทีน โปรแกรมจึงเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นโดยการรวมตัวกันของกลุ่มคนรักสัตว์ออกไปช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงตามบ้านหลังได้รับแจ้ง โดยจะเดินทางไปรับตัวและนำไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลสัตว์ก่อนจะส่งต่อไปพักพิงที่ศูนย์พักพิงค่ะ โดยหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาช่วยชีวิตน้องหมาไปแล้วกว่า สี่สิบ ตัว แมวอีก สี่ ตัว
Dengan permintaannya dan kondisinya.
ผู้ก่อตั้งศูนย์พักพิงสัตว์และโครงการช่วย
Tapi
เหลือสัตว์
yang mengerikan adalah
ชื่อว่าโดนี่เฮอร์
handphone di laporan kami
ดารูโทนาเขาหาเงินมาจากการขายอาหารโฮมเมดและ
mayoritas diisi oleh
เสื้อผ้าหมาแมวค่ะ
owner yang tadi meninggal.
เอาเงินนี้มาใช้ดูแลสัตว์นะคะ โดยแต่ละเดือนเนี่ยต้องใช้เงินราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านรูเปียะหรือประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาททีเดียว โดยสัตว์เหล่านี้จะได้กลับบ้านค่ะ หากเจ้าของมันหายดีและมารับตัวกลับไป แต่หลายตัวต้องกลายเป็นสัตว์ไร้บ้าน เพราะเจ้าของของพวกมันไม่กลับมาอีกแล้ว เพราะว่าโควิดได้ฆ่าชีวิตเจ้านายของพวกมันไป ทำให้พวกเขาต้องหาบ้านใหม่ให้กับหมาและแมวจรเหล่านี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็คือมนุษย์เนี่ยกลัวว่าสัตว์จะเป็นตัวแพร่เชื้อโรคค่ะ ก็เลยทำให้พวกเขาเลือกจะทิ้งพวกมันในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้
Memang banyak
ต่างจาก มุมมองของสัตวแพทย์
orang yang positif COVID tanya sama saya,
ค่ะที่มอง ว่าผู้ป่วยโค วิดสิบเก้าไม่ควรกังวลมาก
bagaimana nih anjingnya?
เกินไป
Ya bagus kalau anjingnya sama teman.
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้านค่ะ พวกคุณสามารถเก็บสัตว์เลี้ยงไว้ข้างกายได้ อย่างน้อยมันก็เป็นเพื่อน ช่วยผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยระบายความเครียดได้ค่ะ ส่วนที่สิงคโปร์เขาฉลองเดือนแห่งวันชาติกันไป เก้า สิงหาคม กับการต้อนรับสมาชิกใหม่ แพนด้ายักษ์ตัวแรกของประเทศ องค์กรอนุรักษ์สัตว์ป่าสิงคโปร์หรือ ดับเบิลยู อาร์ เอส ประกาศข่าวดีว่าลูกแพนด้ายักษ์ตัวแรกของสิงคโปร์เกิดจากพ่อแพนด้าไข่คาย วัย สิบสาม ปี และแม่แพนด้าเจียเจีย วัย สิบสอง ปี ลืมตาดูโลกแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ มีน้ำหนักแรกเกิดราว สองร้อย กรัม ในคลิปวิดีโอยังแสดงให้เห็นวินาทีที่แพนด้าตัวน้อยลืมตาดูโลก ตัวอ่อนสีแดงๆตัวจิ๋ว ก่อนที่แม่ของมัน เจ้าเจียเจีย จะคาบลูกน้อยเอาไว้ในปาก และดูแลด้วยความทนุถนอม ทั้งนี้ไข่ข่ายและเจียเจียนะคะ เดินทางมาถึงสิงคโปร์เมื่อปี สองพันสิบสอง ค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่สวนสัตว์ในเขต River Safari ภายใต้การดูแลขององค์กร และก็มีการลงนามร่วมกันกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าแห่งจีน หรือ ซี ดับเบิลยู ซี เอ กับโครงการวิจัยความร่วมมือด้านการอนุรักษ์แพนด้ายักษ์ระยะเวลา สิบ ปี เพื่อที่ทั้งสองประเทศค่ะ จะร่วมกันเลี้ยงดูปกป้องแพนด้ายักษ์ทั้งสองตัว ดับเบิลยู อาร์ เอส ระบุว่าลูกแพนด้าที่คลอดที่ River Safari มีการดูแลอย่างใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญชาวจีนค่ะ และนี่ก็เป็นการเป็นแม่ครั้งแรกของเจียเจียนะคะ ซึ่งมันก็ทำได้ดีทีเดียว แสดงออกถึงสัญชาตญาณความเป็นแม่ ทันทีที่ลูกน้อยลืมตาดูโลกค่ะ River Safari เป็นส่วนหนึ่งของ ดับเบิลยู อาร์ เอส เป็นแหล่งรวบรวมสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังสัตว์น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นบ้านของแพนด้ายักษ์อีกด้วย และนี่เป็นความร่วมมือกันของสิงคโปร์และจีนนะคะ ที่ตั้งใจส่งเสริมการอนุรักษ์แพนด้ายักษ์ ดังนั้นการให้กำเนิดของลูกแพนด้ายักษ์ตัวนี้ ก็ถือเป็นความรื่นเริงที่เพิ่มขึ้น ในเทศกาลเฉลิมฉลองวันชาติของสิงคโปร์ในปีนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ มาต่อที่ประเทศไทยกันค่ะ เอาใจทาสแมวกันบ้างนะคะ น้องแมวตัวนี้น่ารักมากๆ แถมยังกลายเป็นดาวโซเชียลค่ะ เพราะว่าความขี้ร้อนของน้องนั่นเอง ไม่ใช่แค่คนเราค่ะที่จะรู้สึกร้อนนะคะ สัตว์เองก็เช่นกัน อย่างเจ้าแมวตัวนี้ชื่อว่ามีตัง มันร้อนแบบสุดๆ ขนาดพัดลมก็เอาไม่อยู่ค่ะ นอกจากนั่งจ่อพัดลมแล้วมันก็ยังชอบไปนั่งในชามสแตนเลส เพราะว่าสามารถให้ความเย็นได้มากกว่า และที่นอนสุดโปรดของมันนะคะ ก็คือในตู้เย็นค่ะ เมื่อไหร่ที่เจ้าของเปิดตู้เย็นนะคะ เจ้ามีตังเนี่ยก็จะแทรกตัวเข้าไปนอนทันที แถมไม่ยอมออกมาง่ายๆซะด้วย ก็แหมทั้งเย็นทั้งสบาย ใครจะอยากออกล่ะคะ งานนี้ทาสแมวก็เลยต้องใช้วิธีคลายร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางชามน้ำแข็งไว้หน้าพัดลม ก่อนที่ค่าไฟจากการเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ทั้งวันจะพุ่งขึ้นสูงกว่านี้ ปิดท้ายกับความน่ารักแสนกวนของเจ้าหมาตัวนี้ค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าล็อกดาวน์นะคะ เจ้านายเขาก็เลยไปออกกำลังกายข้างนอกไม่ได้ งานนี้ก็ปูเสื่อเล่นโยคะอยู่ที่บ้าน แต่ดูสิคะ มีผู้ช่วยซะแล้วค่ะ ขอมีส่วนร่วมด้วยการแทรกตัวเข้ามา แถมยังทำท่าทางเลียนแบบครูสอนโยคะ เหมือนมากๆด้วยนะคะ เรียกว่าดันกันไปดันกันมาจนเจ้าของเกือบจะหมดความอดทน แต่ก็อดขำอดเอ็นดูในความน่ารักของมันไม่ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นเพื่อนยามเหงาในช่วงล็อกดาวน์แบบนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะมีทั้งคนที่ดูแลสัตว์นะคะแล้วก็รวมไปถึงสัตว์น่ารักจากหลายๆประเทศด้วยนะคะเอามาให้ดูกันก่อนนอนจะได้นอนหลับฝันดีเพราะว่าช่วงนี้ตัวเลขเอ่ยบรรยากาศประเทศเอ่ยเนี่ยมันเครียดจริงๆนะคะใช่ค่ะก็อยากให้คุณผู้ชมได้ผ่อนคลายกันนะคะแล้วก็ตามพวกเราไปเที่ยวรอบอาเซียนพลัสแบบนี้ได้นะคะทุกคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มสิบห้านาทีโดยประมาณนะคะเจอกับกระแตพลอยแล้วก็มิ้นแบบนี้รวมถึงฝากเพจของเราไว้ด้วยสวัสดีอาเซียนนะคะคลิกเข้าไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะพอมีคลิปใหม่ๆจะได้เข้ามาดูแล้วก็พูดคุยกันด้วยค่ะวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ หลายคนเครียดกันหมดค่ะ สวัสดีค่ะ